กินยากยากเนาะคนเรา
กินข้าวแซ่บก่อน เรื่องจังซี่เลยยำ
ยัง
เขาแซ่บๆนี่บอกนิทานกล่อมให้ฟังจักวางจะข้าวเนี่ยยัง
นิทานกล่อมเตี่ย
อือ
เขาเรียกยังไง พ่อเฒ่ากับลูกเขย
อืม
สิละไปกินข้าวอยู่ท้องน้ำกันนะ
อืม
พ่อเฒ่ากะเฮ็ดเจียวอันเป็นเจียวเห็ดไข่เด้ทรงคือเด้ แล้วก็ต้มปลาคอนะ
อ่า
พ่อเฒ่ากะจ้ำเนาะเจียวเห็ดไข่เนาะ
อืม
พอจ้ำถามเมียเมียบ่ทันได้ขึ้นจากหน้าน้านะ
เออ
พ่อเฒ่าก็จ้ำไปเลย
อืม
ห่วย
อืม
พ่อคือมักจ้ำแท้เลยนะพ่อ
อ่า
ห่วยพ่อมักพ่อถนัดจ้ำ ผู้เฒ่าเนาะ
อืมแม่น
บัดนี้ ผู้ลูกเขยห่วยพ่อว่าซั่นว่า เจียวเห็ดไข่นี่ผมขอคุยเด้อว่าซั่นห่วยห่วยที่จะคุยไม่เอา
อืม
บ่ได้เด้พ่อ
อืม
ผมถนัดคุยแหมว่าซั่นว่า คุยเอาคุยเอาลูกเขยอะ
เออ
เกี่ยงตับ
เกี่ยงตับ
เออ
อืมอ่า เดี๋ยว
พ่อเฒ่า
เออ
เดี๋ยวเห็นต้มปลาคอตัว
อืม
ห่วย มึงคือคักแท้กูบ่ยอมมึงเด้อว่าซั่นว่า
อืม
เปล่าตักช้อนตักเลยนะ
เออ
ซดเอาซดเอา
เออ
เชียร์ว่าซดมาซดนะ
เออ
เซว่าซดปั๊บเรียบร้อยแล้ว เป็นไง ไอ้ ห่วยพ่อคือซดคักซดแน่แท้ว่าที่ท่านลูกที่กินท่านเลือกท่าน
อืม
พอถนัดซดว่าซั่นว่า
เออ
ห่วยถนัดซดคักแท้ได้ว่า
ลูกเคยเห็นไหนที่นี่
ห่วยลูกเขยจับถ้วยเลย
จับ เออเออ
ยกเตะเลย
เออ
เอาทิ้งไม่เห็นยังไงผมถนัดหูบ เอาไปมาแม่เฒ่าเขาไม่ได้กินข้าว
บอกนี่ที่ตัวลูกเคยได้เนาะ
เออ
ไม่ได้ใจที่ลูกเคยโอ้นั่น
เออเดี๋ยว อยากจะไหนเนาะ เอาอันนี้มีอะไรเนี่ยเอาโอ้ย โอ้ยไอ้ผมถนัดป้อนดิ
เขาบนแต่นั้นมันดัด
เอ้ยนอนอีกแล้ว